สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมคนเดิมนะ และวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับสำหรับ myPopGoes สำหรับในเกมนี้ครับจะมีอยู่ สาม ฉากจบด้วยกัน เราได้ฉากจบแรกไปแล้ว ซึ่งเอ่อเหมือนกับว่าเป็นฉากจบ normal ending ใช่ไหมเห็นเขาพูดเชิงๆนั้นนะครับ เออ แต่ว่ามันยังมีฉากจบอีก สอง ฉากจบ เดี๋ยวเราต้องมาหากันว่าเออแต่ละฉากจบนั้นเป็นยังไง ซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับว่าผมจะหาฉากจบได้ครบหรือเปล่า แต่ว่า ในวันนี้ครับเราจะมาเล่นในส่วนของตัวอีกมินิเกมหนึ่งก็คือเป็นมินิเกมที่ชื่อว่า Games นะครับ นี่ โดยมันก็จะมีอยู่หลายเกมด้วยกันเนาะ ก็คือมี Fishing อ่า Topping Jungle นะครับ Longest Pop Ghost นะครับ มี Pest Control อ่า Whack a Rabbit นะครับ มีทั้งหมดประมาณ ห้า เกมนะ ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ห้า เกมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นทั้ง ห้า เกมนี้กัน แล้วเอ่อเราจะได้ฉากจบอะไรเพิ่มเติมหรือว่าจะหาฉากจบยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม Let's go กับด่าน Fishing เนาะ โดยวิธีการเล่นก็คือทำการหาปลาที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ทำการจับมัน ด้วยเบ็ดตกปลาของเรานะครับทำการกดซ้ายขวาเพื่อทำการเลื่อนตำแหน่งของตะขอเรานะครับ แล้วกดปุ่มตรงกลางเพื่อให้มันลงไปด้านล่าง โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ก็เดี๋ยวลองทดสอบกันนะครับ หาปลาตัวนี้เหรอ โอ้ มองยากอยู่นะ นี่มันคือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องรอ อ่า มันจะ มันจะเร็วประมาณไหนเอ่ย อ่า โห ยากนะเนี่ย เอ่อ ประมาณนี้ไหม อุ้ย อืม โดนพลาดครับ อ่า มัน มันหลบไปนิดเดียวเองอ่ะ อ่า อันนี้เป็นปลา angler ปากอ้า ปลา angler ปากอ้า โอเค เราจะมีทั้งหมด สาม ชีวิตนะครับ เราต้องรอดให้ได้ทั้งหมดนะ โอเค อาจจะต้องใช้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอืม ผิดอัน บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ เอ่อ ต้องมองดูดีๆเลยนะครับ อืม เจอละ เจอละ เป็นปลาตัวที่ นี่ ตรงด้านซ้ายมือนี่ครับ โอเค ลงไปแล้ว เออ เยี่ยม ต่อมาเป็นปลาแบบนี้ก็คือตัวนี้เลย โอเค ง่ายครับ ง่ายอยู่ อันนี้เป็นปลาที่มีครีบแปลกๆอยู่ด้านหลังก็คือ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวที่กำลังลงมาแบบนี้ โอเค ตัวต่อมา อ่า ลักษณะแปลกๆนะครับ ซึ่งผมเจอละคือตัวตรงนี้นะครับ อืม โอเค ประมาณนี้เลย เออ เราต้องหาจังหวะที่ถูกต้องเนาะ ดีที่อ๋อโหยอันนี้ตัวเริ่มลึกแล้วครับ อยู่ล่างนี้เลยนะ อยู่ล่างนี้นะครับ นี่ ผมต้องเอาเมาส์มาหมุนนะฮะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นเมาส์ผมหรือเปล่าด้วยซ้ำนะ โอเค อ่า ยากแฮะ ยากแฮะ เดี๋ยวผมทำการเลื่อนไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่มีเวลาจำกัดนะ โอ้ย ลืมมองด้านบนว่ะ คือมันไม่มีเวลากำหนดครับ ดังนั้นก็คือไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้นะ ดังนั้นก็เดี๋ยวเรา อ่า เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขอ อ่า skip ไปเลยละกันเนาะนะครับในช่วงที่ผมเนี่ยทำการตกปลาได้เยอะๆแล้วนะครับประมาณนั้น เพราะว่าต้องตกถึง ยี่สิบ ตัวด้วยกันนะครับในทั้งหมด สาม ชีวิตนะโอ้โหยากนะเนี่ยเออ ไม่ได้ง่ายๆนะโอเคครับ ไป ตัดฉากดีกว่าเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวนะผมเห็นอะไรกระพริบอยู่ด้านขวาล่างครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมลองเอาฮุกไปใส่ตรงนั้นดูดีไหมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าคือระหว่างที่ผมหามันมันเห็นอะไรกระพริบแล้วมันจะมันจะเห็นชัดเจนมากเลยอะ โอเคเดี๋ยวขอลองดูครับ ขอจังหวะเป๊ะๆแล้วกันนะ จังหวะนี้แหละ เฮ้ What เมื่อกี้ เหมือนตัว Popgoes จะหยิบตัว Balloon Boy ออกมานะครับหมายความว่าไงเอ่ย ผมว่านี่แหละคือการหาอ่าฉากจบฮะชัวร์เลยนะครับแบบมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบฉากจบอ่า Secret Ending อะเนาะเอออืมนิดเดียวบ้าเอ้ยบ้าแล้วบ้าแล้วบ้าจริงๆ โอเค อ่างั้นเดี๋ยวผมก็จะไปเรื่อยๆแล้วกันแสดงว่าห้าอ่าห้ามินิเกมจะมีความลับเนี่ยทั้งหมดห้าอย่างนะครับก็เดี๋ยว ต้องมาลองไล่เช็คกันว่าอะไรยังไงนะแต่ฉากครับเดี๋ยวผมจะแบบ skip ว่าตกตกปลาเร็วๆเลยแล้วกันนะแบบตื้อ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 อะไรอย่างงี้เลยนะโอเคเนาะ What <laughs> ตัวที่ยี่สิบแล้วฮะ <laughs> ทำไมทำไมตัวที่ยี่สิบเป็นตัวที่แบบมันเดินวะเนี่ยปลาเดินได้เฉยมานี่เอ้า แย่แล้วอย่าอย่าพลาดอย่าพลาดฮัลโหลเดี๋ยวมันพลาดมันไม่น่าพลาดนะเมื่อกี้ทำไงวะ ทำไงให้พลาดวะเมื่อกี้เฮ้ยไม่อยากพลาดครับอันนี้ไม่อยากพลาดเลยจริงๆตอนนี้แหละ เรียบร้อยฮะ yes โอเค ไม่ได้ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะสำหรับผมนะครับโอเคเลยนะ ผ่านมาได้อย่างสวยงามแถมยังได้ความลับอีกด้วยนะครับดังนั้นก็เออน่าสนใจดี อ่ามีไดอารี่เพิ่มเติมด้วยเหรอ อ่าเพราะว่าเราได้ตัวละครตัวใหม่ก็คือ Blake the Badger ครับโดย Blake the Badger เนี่ยมีชื่อว่า Blake Blendingfield ครับอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นสายพันธุ์ European Badgers โอ้โห จริงจังมากครับคือเอาจริงแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าทุกคนอยากจะเห็นสรุปเนื้อเรื่องของเกมนี้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยละกันว่าอยากจะเห็นแบบสรุปเนื้อเรื่องอะไรทำนองนี้นะก็เดี๋ยวจะได้มาลองแบบว่าทำให้ทุกคนได้ดูกันอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค อ่ะลองเล่นเป็น Blake ดูฮะ เราได้ตัวละครใหม่ก็ต้องลองเล่นดูนะ อ่าไปที่เกมที่สองกันบ้างครับสำหรับ Topping Jungle ครับ โอเค โดย Topping Jungle นั้นจะทำการโอเคครับง่ายๆเลยก็คือเราเนี่ยต้องทำการเอาท็อปปิ้งด้านซ้ายแต่ว่าไม่เอาท็อปปิ้งด้านขวาที่มันเป็นช้อนแก้วจานมีดเนี่ยไม่เอานะครับให้เราเอาด้านซ้ายมือนะโอเคให้เราทำการกดตรงกลางเพื่อทำการใช้ถังขยะนะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคือยังไงแต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าฮะ เอ่อ ยังไงเอ่ย ถ้าเราไม่เอาอันนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็เอาอันนี้ อ๋อ ยังไงก็ต้องอารับทุกอันนะครับ อุ้ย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  อุ้ย อ่า อ่า เอาเอา คือยังไงผม อ๋อ มันต้องเดิน โอ้โห โอ้โห ยากนะเนี่ย เฮ้ย ยากจัดจัดเลย โอ้โห มันต้องเดินแบบเดินเยอะมาก เอ้า อะไรวะ อันนี้ต้องเอา เอาตรงนี้ต้องเอา ต้องเอาเหมือนกัน อึบ อึบ โอ้โหเอ้ย งงอ่ะ อะไรวะเนี่ย Hold the button อ๋อ ถ้าเรากดล่างค้างจะเป็นการใช้นี่ถุงขยะแทนครับ คือเราต้องทิ้ง อย่าให้ของมันตกด้วยนะ เออ อ่ะ ปึ๊ก ปึ๊ก แล้วก็เลื่อน ปึ๊ก ปึ๊ก งี้เหรอ โอ้โห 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 นี่ ต้องทิ้ง อันนี้ต้องทิ้ง อันนี้ต้องทิ้ง โอ้ย พลาดแล้ว อันนี้ต้องทิ้ง ทิ้งไม่ได้แต้มด้วยนะฮะ อันนี้ทิ้ง อืม อืม มินิเกมนี้อย่าง อย่างงงอ่ะ โอเค แต่ถ้าจับ จับ จับทริคได้ก็น่าจะไม่ยากครับ โอเค ปึก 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 และอันนี้จะมีความลับอะไรอ่ะ ใช่ไหม โอเค ผมเริ่มจับแบบว่าเมโลดี้นะฮะ เขาเรียกว่า <laughs> เมโลดงเมโลดี้อะไร จังหวะของมันได้แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้ก็เลื่อนมา ปึ๊ก แล้วก็ ปึ๊ก อ่า คือ อึ๊บ อันนี้เป็นเมล็ดอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โห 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 โอ้ย มันพอมีหลายชิ้นมันแบบมันลนน่ะ ไอ้ตายเหอะ โอ้ย อย่าทิ้ง อย่าทิ้ง เออ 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 โอ้ย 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 โอ้บาเอ้ย อะไรวะเนี่ย อืม อืม โอเค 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 อึ๊บ จึ๊บ อืม อึ๊บ ทิ้ง อันนี้ อันนี้ เอา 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 เอาให้หมด เอาให้หมด อันนี้ เอา เอาหมด เอาหมด โอเค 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 โอ้ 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 ยี่สิบสามอันแล้วฮะ ยี่สิบสามชิ้น อืม เกือบพลาด แล้วผมมีชีวิตเดียวไงตอนเนี้ย โอเค โอเค มันรวนอ่ะ มันมีการรวนนิดนึงก็เลยแบบเจ๊งเลยนะฮะ อืม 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 อืมอืมอืม ลวนละลวนละลวนละผมลวนละทุกคนผมลวนละอืม อืมอืม อืมทิ้งอันนี้ทิ้ง อ่ะโอเคไปต่อไปต่อ โอเค อ่ะเก็บให้หมดอันนี้เก็บให้หมด ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กอันนี้ทิ้ง skip กันดีกว่าครับผมไปไป skip กันฮะ เอาละครับผมจากอนาคตมาแล้วนะฮะคือในตอนที่ผมเล่นผ่านในครั้งนี้ครับผมแทบจะไม่พูดเลยเพราะว่าใช้สมาธิเป็นอย่างมากครับผมก็เลยอยากจะมาพูดถึงอะไรสักเล็กน้อยถึงวิธีการผ่านของมินิเกมนี้ครับคือมินิเกมนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตั้งสติให้มั่นมากๆเพราะว่าจำนวนวัตถุดิบรวมถึงขยะเนี่ยจะพุ่งออกมาในจำนวนที่เยอะมากๆและก็ไม่ปราณีผู้เล่นจริงๆครับดังนั้นโฟกัสให้ดีๆและในจุดนี้ครับผมจะทำการบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะต้องโฟกัสกับเหล่าวัตถุดิบมากๆเนี่ยถึงอย่างนั้นมันก็จะมีวิธีบางวิธีที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายได้อยู่บ้างนั่นคือให้เราเนี่ยทำการคิดไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่วัตถุดิบทำการเด้งด้านขวามือแล้วให้เราเนี่ยทำการไม่ต้องสนมันเลยครับคือเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ ผมเนี่ยทำการเดินไปทางซ้ายเพื่อทำการกางถุงขยะอย่างทันทีครับเพราะว่าผมรู้ครับว่าวัตถุดิบเหล่านั้นเนี่ยมันจะลงไปยังกระทะแบบสมบูรณ์ perfect ดังนั้นให้เราเนี่ยมาโฟกัสด้านซ้ายต่อเลยซึ่งเอาจริงๆวิธีที่ผมรับมือก็มีเท่านี้เลยครับเพียงแค่เล่นให้มากๆโฟกัสให้ดีๆแล้วก็หาจังหวะการรับของอย่าง perfect เท่านี้เราก็สามารถผ่านไปได้อย่างไม่ยากเย็นแล้วล่ะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันต่อเลยดีกว่าครับผม Yes! Oh my god! โอ้โห โอ้ เหมือนยกภูเขาออกจากอก ไอ้บ้า คือด่านเนี้ยมีความลับแน่ๆ แต่ผมไม่เห็นเว้ย ไม่รู้ว่าจะหาความลับอันนี้ยังไงนะ คือมันต้องมีอะไรกระพริบแน่ๆแหละ แต่ว่าผมอะไม่เห็นเลย เพราะว่าค่อนข้างจะโฟกัสกับเกมมากๆนะ ดังนั้น เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะ ตอนนี้เราได้อะไร มีตัวละครใหม่นะครับ ที่เราจะได้มาก็คือ นี่ครับ ซาร่าเดอะสควอเรลนะครับ ชื่อจริงชื่อซาร่าซิลเวอร์รีฟนะครับ อืม โอเค ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวเราไปมินิเกมที่ สาม กันต่อนะฮะ กับมินิเกมนี่ครับ Longest Pop Ghost นะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากก็คือเป็นเกมแนวงูนะครับ บันไดงู ไม่ใช่บันไดงูเขาเรียกว่าเป็นงูเฉยๆนั่นแหละ เออ เอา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  อ่า ไม่นับนะฮะ <laughs> ทุกคนอันนี้ไม่นับนะครับ ผมนึกว่ากดล่างคือลงไปด้านล่าง คือให้เราทำการกดซ้ายกดขวาเหรอ โอเค ก็คือกดซ้ายกดขวาแบบนี้ อ่า โอเคครับ โอ้ยากนะเนี่ย เราต้องคิดว่ามันจะเดินไปทางไหนโดยแบบ ต้องมองดีๆอ่ะ เออ นะครับ อันนี้คือถ้ามอง ถ้า ถ้าเลี้ยวขวาคือตายเลยนะ ต้องเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เอาจริงทริคที่ดีก็คือให้เราเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวนะครับ มันก็จะง่ายกับเรามากๆเลย ดูดิ นะครับ เราต้องเก็บ สี่สิบ ชิ้น ซึ่งผมคิดว่าก็ไม่ได้ยากอะไร ละมั้งนะครับ ไม่ชัวร์นะ เดินไปเรื่อยๆครับ ชิวๆ ล้อขอบไป ล้อขอบ นี่ เห็นว่าเกมแนวงูเนี่ยเขาให้ล้อขอบแบบนี้แหละนะฮะ อันนี้ต้องเลี้ยวแล้วฮะ ต้องเลี้ยวละ อึ๊บ อ่า เลี้ยวแล้วกลับมาแบบเดิม นี่ เขาเรียกว่าเตรียมเอาไว้แล้วครับ โอ้โห ถ้า สี่สิบ มันจะยาวขนาดไหนวะ คือต้องโดนตัวเองแน่เลยอ่ะ นะฮะ เอ๋ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรกระพริบกระพริบใช่ไหม ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ปะ ผมว่าผมเห็นอะไรกระพริบแน่เลยครับ เมื่อกี้ แต่ว่าผมน่าจะพลาดแล้วล่ะนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง โอ้โห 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 เออ ไม่มีปัญหา อ้าว เผลอกดเลย อะไรวะ คือมันดันจำอะฮะ เออ โอ้ เฮ้ย นั่นไง ผมเห็นอะไรกระพริบจริงๆด้วย ลองดูสิ What What the hell bro โอ้โห ตัวอย่างยาวเลยเรา แล้วเราต้องออกทางเดิมเหรอ โอเคได้ ฮึบขวา โอเค อ่า ซ้ายขวา โอเค เป็นความลับ เมื่อกี้น่าจะเป็น อ่า ทอยชีก้าละมั้งครับ อืม ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะใช่แหละ เพราะว่ามันมีจะงอยปาก อ่า จะงอยอะไร มีปอยผมที่ชัดเจนมากๆนะครับ แบบนั้นเลย ขวาซ้าย โอเค อ่า เดี๋ยวผมขอเล่นต่อเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ เพราะว่าเริ่มตัวเริ่มยาวเนี่ย เราต้อง manage อ่า ขนาดร่างกายดีๆนะครับ อย่าให้เดินหลงเป็นอันขาด ขวา ไม่งั้นเราอาจจะตายได้เลยนะครับ แล้วก็มันบอกให้ความ อ่า เล่นความเร็วได้ใช่ไหม แต่ความจริงแล้วอ่ะ อย่าเร่งเลยนะครับ ไม่งั้น โอ้โห พลาดเลยนะครับ ขวา ขวา โอ้ โอ้ แย่ละ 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 เอ๊ะ อืมอืม โอ้ my god โอ้ โอ้โอ้โอ้แย่ละ ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้ายขวา ขวาซ้าย ซ้าย ซ้าย yes ได้นะครับ ผ่าน ผ่าน yes โอ้ เยี่ยมเลย และได้แบบกระพริบด้วย ก่อนที่เราจะไปลุยด่านต่อไปเนี่ย ผมขอ mention อะไรนิดนึงแล้วกันอ่ะก่อนที่ผมจะไปลุยต่อในด่านต่อไปเนี่ย ผมขอ mention อะไรนิดนึงแล้วกันนะครับ คือผมทำการพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะว่าผมเนี่ยเก็บตัวทอยชีก้าไปแล้ว แต่ตายนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเราต้องทำการเก็บอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า และให้ผ่านด่านไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ถ้าหากคุณเนี่ยเก็บตัวทอยชีก้าแล้วถ้าคุณไม่ผ่าน คุณต้องทำการเก็บทอยชีก้าใหม่ แล้วก็ผ่านใหม่ให้ได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไม่เป็นดาวกระพริบแบบนี้เนาะ เออ นะฮะ ดังนั้นด่านนี้ผมอาจจะต้องกลับไปเล่นใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะว่าเหนื่อยมากนะครับ แค่สามด่าน สองด่านเนี้ย เออ สองด่านนี้เหนื่อยมาก มา เรามาดูด่านต่อไปครับกับ Pest Control กดปุ่มให้ถูกต้องนะฮะ มีโหหกสิบสี่แต้มอีกแล้วเหรอ โคตรเหนื่อยอ่ะ ไอหกสิบสี่แต้มเนี่ย นะฮะ โอเค อ่าทำการจับเหล่าแมลงให้ได้ครับ โดยการกดปุ่มให้ถูกต้อง สัตว์ส่วนใหญ่นะครับ จะต้องใช้สาม input นะ แต่ว่าหนูเนี่ยต้องใช้ห้านะครับ แต่ว่ามันจะทำการเคลียร์ไปทั้งห้องเลย ก็เดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่าจะยังไงนะฮะ โอเคเอ่ย โอ้อู้มาแล้ว มาแล้ว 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 อ้าว คือเราต้อง เราต้องรอให้มันมาหรือยังไงฮะ โอเค เดี๋ยวรอให้มันมาก่อนแล้วกัน เออ มาแล้ว มาเต็มเลย อ๋อ นี่ไง ก็คือเราต้องกดซ้ายลงซ้ายเพื่อฆ่ามัน ซ้าย โอ้ อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย อันนี้ง่ายนะครับ ขวา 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 ลงนะครับ อู้ หนู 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 ลง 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 ซ้าย ซ้าย ผมเล่น Helldiver มานะครับ ดังนั้นเรื่องกดตัวเลขเนี่ย เนี่ย ตัวอักษรเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับ อืม ผมแบบกดได้สบายนะ กดได้ทั้งวันนะครับ โอเค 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 ง่ายๆ โอ้ย สนุกเพลิดเพลินนะ อย่างงี้ ผมกดได้ทั้งวันอะนะครับ เออ เอาวะ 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 ก็ดีครับ มีเกมที่มันง่ายๆแบบนี้บ้างก็ดีนะ โอเค เริ่มเยอะ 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 เริ่มเยอะไปแล้วนะฮะ ถ้า อ่า สมมุติเราเจอหนูอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย เราเจอหนู เราต้อง เราต้อง นี่ คือถ้าเราฆ่าได้ปุ๊บ มันจะเคลียร์ทั้งห้องเลยนะครับ โอเค ดังนั้นก็ถ้าเราเจอหนูนะครับ มันน่าจะดีกว่านะ โอเค เริ่มยากแล้วนะครับ แล้วหนูมาตอนท้ายเนี่ยมันจะช่วยอะไรวะ เออ อ่ามันมีแค่สามปุ่มนะครับ ก็เลยอาจจะง่ายนิดนึง แต่ว่า เอ่ออย่างที่ว่ากันคือ ผมไม่เห็น ไฟกระพริบอีกแล้วนะครับ เรียบร้อยฮะ ง่ายดายมากครับ แล้วก็ด่านสุดท้ายครับ Whack a Rabbit เนาะก็คือเราต้องได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแต้มเพื่อชนะนะครับ ทำลายอ่าตัวไม่ใช่ดิทำการทุบกระต่ายเพื่อชนะนั่นเองโอเคลองดูซิ ก็เป็นอ่าซ้ายขวาล่างเหมือนเดิมเราต้องทำการมองว่าอยู่ตรงไหน อ้าวอ๋อเราต้องทำอย่างนี้เหรอ โอเคโอเค อ่าฮะ โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกดพลาดกดพลาดไอ อืมกดได้แค่สามครั้งนะฮะพลาดอ่ะ โอ้เมื่อกี้ผมเผลอกดพลาดเยอะเลยนะฮะ โอเค ดูดิว่าเราจะผ่านด้วย first run หรือไม่เรียบร้อย คือบางทีมันกดแล้วมันไม่ยอมขยับไปนะครับมันคือมันแบบมันช้ากว่าที่ผม react ไปเยอะเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ลองดูแป๊บเอาใหม่ดิเอาใหม่นะฮะ มันต้องรอแอนิเมชันเสร็จก่อนมันถึงจะเริ่มเดิน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเจ้าตุน อ้าวอะไร อ้าว อ้าว อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ้าว อะไรอ้าว อ้าวบั๊กแล้วครับทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ <laughs> เกมบั๊กไปแล้วนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคครับมา คือดูเหมือนว่าสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีตัวตุ่นโผล่มาแทนที่จะเป็นกระต่ายนะครับดังนั้นก็เดี๋ยว ต้องลองดูว่ามันจะจัดการยังไงนะครับ โอ้โหมากันรัวๆเลยเว้ย เออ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  ซึ่งเราพลาดโอ้มาแล้วครับมาละ เจ้าตุ่นน้อยอยู่ไหน นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เราจะเห็นแค่มือนะครับดังนั้นคือเราต้องโฟกัสดีๆเอ้าเฮ้ คือยังไงเอ่ย แสดงว่ามีอันนี้คือเรากดไม่ได้นะครับไอ้เปล่งๆเนี่ย เมื่อกี้กดปุ๊บมึนปั๊บเลย ยังไงเอ่ย เออเออเออ อันนี้ห้ามตีห้ามตีนะครับโอเค มานี่นะ พอมีแบบว่าตัวที่มันแบบไม่ต้องตีนี่ก็สบายขึ้นเยอะเลยเนาะเออเหมือนว่าเราไม่ต้องแคร์อะไรมากนะฮะ ถ้ามีตัวเปล่งๆปุ๊บก็ นี่เราก็จะเหลือแค่สามปุ่มนะให้เราต้องต้องทุบเท่านั้นเองนะครับ เออมันก็สบายดีอย่างเงี้ย ทุบได้แบบทั้งวัน อืม อืม เจ็ดสิบแปดแล้วนะฮะ โอเค เออ เออ อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 แปลกๆนะ ไอ้นี่ ไอ้นี่ เฮ้ย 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 กลับไป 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 คืออะไร ไอ้นี่คืออะไร คืออะไร คืออะไร โอ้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 อ๋อ คืออันนี้คือมันจะไม่ยอมไปฮะ ตัวนี้นะครับ เนี่ยทุบให้ตายยังไงมันก็จะไม่ล้มลงไป ดังนั้นคือเราต้อง เออ เราต้องทุบให้มันอยู่ที่เดิมเอาไว้ ในขณะที่เราเก็บแต้มไปด้วยประมาณนั้นนะฮะ อืม โอเค โอเค อย่าขึ้น อย่าขึ้น ทุบก่อน ทุบก่อน ทุบก่อนทำทีหลัง เออ เออ อืม ทุบ มันมีนะนะ หมวก หมวกกันกระแทกอะฮะ เออ นะครับ หมวกวิศวะ เออ นะ อืม หมวกวิศวะเหรอ ทุบให้แบนเลย นี่นะ นี่ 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 <laughs> โอเค โอเค มินิเกมนี้สนุกครับ อ่า ไม่ยากไปนะ ไม่ยากไปเหมือนมินิเกมอื่นๆนะครับ ตกปลาอยู่ในระดับพอใช้ได้นะ แต่ว่าไอ ไอเด้งอาหารนะ คือแบบโคตรเกลียดเลยอะแบบ ประเด็นคือผมไม่รู้ความลับไง ดังนั้นผมต้องไปเล่นอีกรอบอะนะฮะ ก็เลยรู้สึกแย่เล็กๆน้อยๆนะ เออ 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 อย่าออกมา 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 เข้าใจไหม เข้าใจไหม อืม Stay inside bruh นี่นะ นี่ นี่ นี่นะ อีกสี่ตัวครับ อีกสี่ตัว อีกตัวเดียวฮะ อืม เรียบร้อย ผ่านได้ยังไม่ยากเย็น ทีนี้เราก็เคลียร์หมดแล้วนะครับ ใช่ไหม ได้ทุกตัวละครมาแล้วนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะได้ อ่า อันนั้นยังไงอะสิ ใช่ไหม ตัวนี้ ตัวนี้ผมไม่ได้เช็คนะครับ Saffron the Squirrel นะครับ ใครเป็นพวกเดียวกันกับซาร่าไหมนะ เออ นะครับ อันนี้ชื่อว่า Saffron Silverleaf อ่า เป็นพี่น้องกันจริงด้วยนะครับ ใช่ไหม เป็นฝาแฝดกันเลยก็ว่าได้นะครับ ต่อมาก็คือ Stone the Crow นะครับ ชื่อว่า Stone Ashby ครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับก็คือ Manora the Mouse ครับ มีชื่อว่า Penelope Manora Quinn นะครับ อ่า โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ Holly the Robin นะครับ ยังมีความลับให้เราต้องเก็บอีกเยอะเลยนะฮะ ในตอนนี้ทั้งหมดที่ผมเล่นก็น่าจะมีประมาณนี้ผมไม่รู้ คือตอนนี้เหลือแค่พวก Challenge Endless เนี่ยยังเล่นไม่เคลียร์แล้วก็จะมีพวก Challenge เนาะที่จะได้แค่สติกเกอร์เท่านั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเราเราควรต้องเล่นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าผมคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เอ่อ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกคนอยากจะเห็นผมเก็บทุกอย่างจริงๆ ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยละกัน แต่ว่าสำหรับวันนี้ครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ